เออ ผมมีอะไรจะมาบอก ที เอช ดี สามสองเจ็ดเก้าน่ะ ไม่รู้หรอกนะ ว่าผมน่ะแอบเล่นอะไร ขโมยเบลลอต ผมแอบเล่นมาสักพัก เงยไม่ใช่สักพักดิ ไม่กี่ชั่วโมงเอง ผมอยากเล่นเซิร์ฟวีเพราะผมโดนขโมยสัตว์เลี้ยงที่ ดีที่สุด ใน ของผม เข้าก่อน นะครับ ตอนนี้ใช่แบบ ขโมยไปโหลดของแท้ไหมอะ New Player Server เออ ไม่อยากโดนขโมยสัตว์เลี้ยงเลย ทำเงินแบบออนไลน์มาเอ้ยทำเงินแบบออฟไลน์มาก ไม่ได้เล่นนาน เฮ้ยไม่ใช่ เออไม่ได้เล่นหลายชั่วโมง ดูของดิ อุดมไปด้วย เงิน แหลกมากแหลกมากแหลกมาก ปื้อปื้อปัตตปิม เจ็ดแสนเจ็ดแสนอันนี้อิ่มอิ่ม อันนี้เก้าพันบาทเองนะ โคตรคุ้มอะ จิปาตาอะไรสักอย่าง โคตรคุ้มอะได้เป็นแสน ดูเงินเราดิ เกือบล้านแล้วอะ ซื้อซื้อตัวเทพๆได้เลยนะ เงินแค่เนี้ย มึงจะเข้ามาหาอะไร หาขี้เหรอ ออกไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล็อกฐาน ปลอดภัย เฮ้ยเชี่ยเขาเข้ามาทำห่าอะไรวะ โอ้ยเข้ามาแล้วขโมยของกูเนี้ย เข้ามาหาอะไร ออกไปสัตว์ โอ้ยขโมยของ โอ้ยมึงขโมยหาเฮียอะไรวะ เฮ้ย
Nubini Pizzanini.
กูจำได้นะว่ากู
Nubini Pizzanini.
เอาคืนมาไอสัตว์คืนมา ออกไป
Nubini Pizzanini.
ออกไปสัตว์มึงใครมึงเข้ามาเนี่ย มึงไม่ใช่เพื่อนกูนี่ มึงอยู่กับกูไปเลย ถ้าเห็นมึงขโมยของกูนะ กูตบ เซมากูตบ มึงไปอยู่ของส่วนสำคัญ มึงไม่จำเป็นต้องอยู่ในส่วนสำคัญของโลกก็ได้นะ
Nubini Pizzanini.
เอาจริง
Nubini Pizzanini.
ไอ้ที่ยังมาไล่ตีกูอีก กูยังไม่ได้ทำอะไรมึงเลยเนี่ย ดู เนี่ย ผมจะเข้าไปแต่ก็เข้าไปไม่ได้เนี่ย มันรบกวนอยู่ได้
Tung tung sahur.
โอ้ย กูหัวทีมแล้วเนี่ยศาสตร์ มึงจะตีกูเลยนักหนาวะ เอาเวลาไป ซื้ออย่างอื่นดีกว่า เชี่ย โอ้
Trippi troppi. Nubini Pizzanini.
มึงออกไปได้ก็ดีเนาะ มาเป็นภาระกูเนี่ย ต้องมาหาซื้อตัว ใหม่ สิบเก้า อุ้ยมึงจะมาตีห่าเฮียอะไรวะ กูมีระบบวาร์ปกะ มีระบบวาร์ปปะ โอ้ยมาตีหาอะไร กูไม่ได้ขโมยศาสตร์ กูจะเข้าฐานตัวเอง โอ้ยกูจะเข้าบ้านตัวเองศาสตร์
Boneca ambala.
ไอ้เหี้ย กูแค่จะเข้าบ้านตัวเองมันก็มาตีกูอยู่นั่นแหละ มันมีเกมแบบนี้แหละ อะไรวะ กูอยู่ของกูดีๆมันก็มาไล่ตีกูซะละ เกมแม่งไม่มีสมองเลยวะ มาเล่นเกมคลายเครียดกัน
ป้านอนทั้งวันแบบไม่ทันอาบน้ำ
มาเล่นเกมคลายเครียด ไอเกมนั้นมันเครียด เครียด ออกมาละ ขโมยมันก็ขโมย บื้อบื้อปัตตพิมพ์กูไม่สนใจหรอก และตังค์มันก็น้อย โอ้โห เสียงมา เลือดคลายเครียด เฮ้ย ไก่มันขี้ออกวะเนี่ย ขี้ไม่ออก
เลือกจะได้พระเอกเหรอ ผมพ่อผู้ชายเหรอ
ชอบมาพลาดช็อตสุดท้าย มีตัวช่วยเบ่งปะ โอ้ขี้ออกมาก้อนโคตรใหญ่ ขี้สุนัขคลาสสิกซะด้วย นี่ ขี้ไม่ออก
เจียใส่ใส่ชุดชมพูด้วยเจียได้เป็นพี่สะใภ้เหรอ
มันขี้ไม่ออกเว้ย
ของเจีย ที่เด็กพี่ชาย
มันชอบมาขี้ไม่ออกตอนสุดท้ายเนี่ย หนึ่งสอง มันเลื่อนเร็ว ต้องมีสมาธิ สอง สาม สี่ มันขี้ไม่ออกไง อะไรวะมึงชอบมา ขี้ไม่ออกตอนสุดท้ายน่ะ กูไม่ชอบขี้สุนัขคลาสสิก กูเล่นของกูตั้งนาน มีกินมีของกินปะ มีห้องน้ำ มันมีห้องน้ำทำไมวะ เดี๋ยวกูไปเก็บเดี๋ยวกูเก็บเดี๋ยวกูขี้ก่อน แล้วขี้ไปขาย มันโดนสีแดง เออเรามีอยู่
เจ๊ใครเหรอ เสื้อขาวแม่ใครเหรอ บอกจริงแม่ใครเหรอ
เงินเอาไปทำอะไรได้วะเนี่ย เงินเอาไปทำอะไรวะ เหี้ยกับมันขี้เอาไว้อย่างนั้นวะเนี่ย เหมือนปีศาจเลย มันขี้ยังไงวะเนี่ย มันขายอะไรกันแน่
ดูไปดูมาเมื่อกี้ไปบอก ทักษิณ ทั้งคู่อ่ะ ไม่พูดอะไร ถ้าหากว่าไม่เร็ว
กูอยากรู้ว่าเงินเอาไปทำอะไร เก็บไว้เหรอ ก็แค่เอา ก็แค่ขี้แล้วเอาเงินไปขาย แค่นี้ ยากจังวะ อันนี้รอบสุดท้ายแล้ว เชือกก้อนใหญ่ชิบหาย เหงื่อพลาดอะไรตอนสุดท้ายตลอดเลย กูต้องค่อยๆใจเย็นๆ สอง สาม สี่ รอบสุดท้ายแล้ว อื้อ ขี้สุนัขคลาสสิก เอาอีก สาม อุ้ยมันจะพลาดอะไรตอนสุดท้าย เอาใหม่ หนึ่ง สอง เอาใหม่ เอาใหม่ แต่กูเก็บให้เต็มคลังเลย สอง สาม สี่ ห้า บราวนี่จักรวาลละ โอ้โห ปีศาจจริงๆเลย ใครกล้าทำแบบนี้ในชีวิตจริง เฮ้ย ขี้สีแดง ขี้สุนัขคลาสสิกกูไม่เอา เดี๋ยวขี้สี ขี้ที่มัน อันนี้ก้อนใหญ่ อันนี้ก้อนใหญ่ โอ้โห ขี้บราวนี่จักรวาล เอ๊ะ มันทำไมกูอยากเล่นวะเนี่ย เฮ้ย ขี้สีส้ม ขี้สีส้ม เออ ที่เดิม ขี้พิซซ่า เอาอีกละ แปลกมากเลย หยุด อุ้ย ขี้หมา ขี้สุนัขคลาสสิก หรือขี้สีแดงอีกละ กูถือขี้พิซซ่าอยู่กับ ขี้สุนัขคลาสสิก ขี้สุนัขคลาสสิกมันทำอะไรไป หนึ่ง ขี้สุนัขคลาสสิกอีกละ อุ้ย ขี้พิซซ่า และขี้สีแดงคืออะไร ขี้สุนัขคลาสสิกอันนี้ ขี้ต่อ แล้วก็อุ้ยสีฟ้า อึ โอ้โหเลโก้ ขออนุญาตขายก่อนฮะเกม เกมขออนุญาตขายก่อน แน่นอนรับซื้อขี้ แน่นอนรับซื้อขี้